สวัสดีค่ะผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักของครูทุกคนนะคะสำหรับรายวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีป .5 นะคะ Teacher มิตรพรทิพย์เสนากิจนะคะจะเป็นคนทำการเรียนการสอนในรายวิชานี้นะคะ เอาละค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่1งานบ้านนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะเดี๋ยวเรามารู้จักคำศัพท์น่ารู้กันหน่อยนะคะ
Forgive. Forgive.
แปลว่า อภัย
Helpful. Helpful.
แปลว่า ให้ความช่วยเหลือ
Manner. Manner.
แปลว่า มารยาท
สำหรับวันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องที่1นะคะก็คือการทำงานบ้านร่วมกับสมาชิกในครอบครัวนะคะ การทำงานบ้านเป็นกิจกรรมที่สมาชิกในครอบครัวได้ทำงานร่วมกันนะคะช่วยทำให้บ้านสะอาดเรียบร้อยน่าอยู่อาศัย และเมื่อบ้านของเรานะคะน่าอยู่อาศัยทุกคนในบ้านก็จะมีความสุขนะคะ สำหรับเนื้อหาของเรื่องที่1นะคะเรื่องการทำงานบ้านร่วมกับสมาชิกในครอบครัวนะคะจะแบ่งข้อย่อยออกเป็น4ข้อก็คือข้อที่1ประเภทของงานบ้าน ข้อที่2ลักษณะงานบ้านที่สมาชิกทุกคนในครอบครัวต้องช่วยกันทำ ข้อ3มารยาทในการทำงานกับสมาชิกในครอบครัว และก็ข้อ4ประโยชน์ของการทำงานบ้านร่วมกับสมาชิกในครอบครัว แต่สำหรับวันนี้เราจะเรียนแค่2หัวข้อย่อยนะคะก็คือเรื่องประเภทของงานบ้านแล้วก็ลักษณะของงานบ้านที่สมาชิกทุกคนในครอบครัวต้องทำร่วมกันค่ะ เอาละค่ะนักเรียนเรามาเริ่มเรียนเรื่องประเภทของงานบ้านกันเลยนะคะ งานบ้านมีทั้งหมด6ประเภทนะคะ ประเภทที่1นะคะ งานทำความสะอาดบ้าน งานทำความสะอาดบ้านนะคะก็ยกตัวอย่างอย่างเช่น การจัดเก็บของใช้ให้เป็นระเบียบ การปัดกวาดเช็ดถูห้องต่างๆภายในบ้านนะคะ รวมไปถึงการทำความสะอาดเครื่องเรือนและก็เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านของเราด้วยนะคะ ประเภทที่2นะคะงานบริการในบ้านนะคะก็ยกตัวอย่างอย่างเช่น การดูแลน้องและก็ผู้สูงอายุนะคะ รวมไปถึงการกรอกน้ำใส่ขวดการจัดโต๊ะอาหาร การช่วยงานอาชีพในครอบครัวนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น บ้านของนักเรียนอาจจะประกอบอาชีพร้านอาหาร ในช่วงเวลาที่นักเรียนเลิกเรียนนะคะ นักเรียนสามารถช่วยงานอาชีพในครอบครัวของเราได้นะคะ ประเภทที่3นะคะ งานบำรุงรักษาและดูแลบริเวณบ้านนะคะ ก็ยกตัวอย่างอย่างเช่น การดูแลต้นไม้ในบริเวณบ้าน การทำความสะอาดทางระบายน้ำ รวมไปถึงการกำจัดขยะด้วยนะคะ ประเภทที่4นะคะ งานดูแลรักษาและก็ทำความสะอาดเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย ไม่ว่าจะเป็นการซักเสื้อผ้า การรีดเสื้อผ้า การจัดเก็บเสื้อผ้าให้เป็นระเบียบเรียบร้อย การขจัดรอยเปื้อนบนเสื้อผ้านะคะ ก็จะรวมอยู่ในประเภทที่4นี้ ประเภทที่5นะคะ งานเก็บล้าง ไม่ว่าจะเป็นการล้างภาชนะต่างๆ ที่เราใช้ในการประกอบอาหาร แล้วก็ปรุงอาหารนะคะ ก็จะรวมอยู่ในเรื่องของงานเก็บล้างค่ะ ประเภทสุดท้ายแล้วนะคะ ประเภทที่6ก็คืองานประกอบอาหาร ไม่ว่าจะเป็นการซื้อของมาประกอบอาหาร การเตรียม การปรุงอาหาร การจัดและตกแต่งอาหารต่างๆ ก็จะรวมอยู่ในประเภทที่6นี้นะคะ สรุปเลยนะคะว่างานบ้านที่เราพูดถึงมาทั้งหมดนี้นะคะ สามารถแบ่งออกได้เป็น6ประเภทนะคะ ซึ่งงานเหล่านี้สมาชิกทุกคนในครอบครัวควรช่วยกันทำตามความสามารถของตนเองนะคะ ต่อมาเรามาเรียนในเรื่องลักษณะงานบ้านที่สมาชิกทุกคนในครอบครัวต้องช่วยกันทำนะคะ งานบ้านที่สมาชิกทุกคนในครอบครัวต้องช่วยกันทำนะคะ แบ่งได้เป็น2ลักษณะดังนี้ ลักษณะที่1นะคะ งานบ้านที่ได้รับมอบหมาย หมายถึง งานที่หัวหน้าครอบครัวหรือผู้ปกครองมอบให้สมาชิกแต่ละคนในครอบครัวทำตามความสนใจและก็ความถนัด ซึ่งเหมาะสมกับวัยและก็ความสามารถนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างดังภาพเลยนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นเด็ก2คนช่วยกันพับผ้านะคะ อาจจะเป็นเสื้อผ้าของนักเรียนนั่นเอง คุณพ่อคุณแม่อาจจะมอบหมายให้นักเรียนดูแลเสื้อผ้าของตนเอง อันนี้ก็ถือว่าเป็นงานบ้านที่ได้รับมอบหมายนะคะ เรามาดูประเภทที่2กันเลยนะคะ ก็คืองานบ้านที่ไม่ได้รับมอบหมาย หมายถึง งานที่สมาชิกในครอบครัวช่วยทำด้วยความสมัครใจ หรือช่วยทำแทนสมาชิกในครอบครัวคนอื่นๆ ในโอกาสต่างๆ ดูที่ภาพที่2นะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามีเด็กผู้หญิงคนนึงกำลังแอบมองคุณแม่ล้างจานอยู่ งานล้างจานคุณแม่อาจจะไม่ได้รับมอบหมายให้เราเป็นคนทำ แต่ถ้าสมมติว่านักเรียนรู้สึกว่าเราสามารถช่วยแบ่งเบาภาระตรงนี้ได้ นักเรียนอาจจะเข้ามาช่วยตรงนี้ได้นะคะ สำหรับแบบฝึกหัดนะคะ คุณครูจะให้แบบง่ายๆนะคะ ให้นักเรียนไปสรุป เขียนเป็นแผนผังประเภทของงานบ้านนะคะ แล้วก็ยกตัวอย่างแต่ละข้อให้ชัดเจน แล้วก็ตกแต่งให้สวยงามนะคะ นักเรียนสามารถดีไซน์ออกแบบของนักเรียนได้นะคะว่าเราจะทำแผนผังแบบไหน ไม่จำเป็นว่าจะต้องเหมือนตัวอย่างที่คุณครูทำให้นะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นข้อ1อย่างเงี้ย เรื่องการทำความสะอาดบ้าน นักเรียนก็อธิบายมาเลยว่ามันคืออะไรบ้างนะคะ สำหรับวันนี้ขอจบการเรียนการสอนเพียงแค่นี้นะคะ ส่วนสัปดาห์ถัดไปเราจะเรียนเรื่องมารยาทในการทำงานบ้านกับสมาชิกในครอบครัว แล้วก็เรื่องประโยชน์ของการทำงานบ้านร่วมกับสมาชิกในครอบครัวนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ